สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของ งานบุญแห่บั้งไฟของบ้านตาโกนนะครับ โอ้คนเยอะมากๆนะครับสำหรับ ประเพณีแห่ขบวนแห่บั้งไฟของบ้านตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอ้คนหลายแห่งครับพี่น้องครับ โอ้คนเยอะมากๆครับพี่น้องครับ บ้านตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ตำบลตาโกนนะคะเป็นเจ้าภาพร่วมนะคะซึ่งท่านก็ได้ความ
นี่นะครับขบวนแห่
ร่วมไม้ร่วมมือที่ดีนะคะในวันนี้เป็นความสมัครสมานสามัคคีของอำเภอเมืองจันทร์ของเราในปีนี้นะคะที่ ทำให้ขบวนยิ่งใหญ่นะคะอลังการมากเลยปีนี้แขก
นะครับ นี่นะครับก็ค่อนข้างมีท่านผู้มีเกียรติหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมนะครับ
เทศบาลตำบลเมืองจันทร์นะครับ โอ้ สวยงามนะครับขบวนแห่เพิ่น ผมมา
นะครับก็
ซ่านะครับมาบ่ท่านนะครับ พี่น้องครับ ขบวนแห่เพิ่นมาจอดแล้วครับพี่น้องขบวนแห่เอบังไฟสวยงามนะครับ พี่น้อง โอ้คนหลายแห่งครับพี่น้อง ถือว่าคนนี่เยอะนะครับ พี่น้องครับ
ขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะโกนนะคะมา
บุญบั้งไฟบ้านตาโกน อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
นะครับท่านสุบรรณแพทย์กลางครับผม
โอ้สวยงามครับ
ท่านผู้ใหญ่บ้านสวัสดีนะครับตำบลเมืองจันทร์ครับ แจ้งให้ยินดีมอบนะครับให้ในส่วนของทุกท่านนะครับแก่ผู้มีเกียรติ
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังมอบรางวัลกันอยู่นะครับพี่น้องครับ นี่คืองานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านตาโกนนะครับ พี่น้อง บ้านตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับโอ้ขบวนเอบังไฟนี่สวยงามครับพี่น้องครับเบิ่งครับ สวยงามนะครับพี่น้อง
ท่านสุชาดาพวงพันธ์ครับท่านผู้ใหญ่บ้านโนนครับผมของตำบลหนองใหญ่นะครับ
นี่ครับสวยงามครับพี่น้องครับ
เชิญครับ
ก็ถือว่าสวยงามครับพี่น้องครับเบิ่งครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับของ แห่บุญบั้งไฟบ้านตาโกน ตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับเบิ่งคนนะครับพี่น้องครับโอ้ยเดี๋ยวสิพาเบิ่งยางเบิ่งบรรยากาศเด้อครับพี่น้อง คนนี่หลายแห้งอีหลีครับพี่น้องครับ สุดยอดครับบรรยากาศครับ
ตลอดจนท่านหัวหน้า
นี่นะครับบรรยากาศครับโอ้ยคนหลายแห้งครับพี่น้อง บุญบั้งไฟบ้านตาโกนตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับคนหลายแห้งครับ เบิ่งคนครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ